โอ้ย ลองกินก่อนอย่าเพิ่งถ่ายเดี๋ยวก็มีอีกนั่นแหละ
หนูแกะเองค่ะ
อร่อยมากอ่ะ นี่เรื่องจริงนะไม่ได้เรื่องเล่น
พี่เหน่งจะไปยก
หวานมากหวานมากเลยครับลองดูครับ
ตีน
ไม่มีเลยด้วยฮะเขาเรียกอะไรเกล็ดเม็ดๆนะครับไม่มีเลยครับ
ไม่มันใกล้แบบว่าใกล้น่ารัก มันต้องมีสักลูกแหละที่ใช้ได้อะ น่ารักมาก ใช่ปะล่ะ ค่ะอร่อยไหมคะ อร่อยไหมอ่ะ น่ารักอ่ะ
พี่อาชาบอกกินไม่ลงแล้วเนี่ย
รู้ได้ไงวะ
นะคะเดี๋ยวเรียนเชิญที่รถเลยนะคะไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปดีกว่า